ขอน้อมกราบ องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บุญธรรม Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ หมอปลายพรายกระซิบ ทำนายดวงเมืองไทยในปี 2569 ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ เรื่องราวที่จะพูดถึงในวันนี้ มาจากการทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงการทำนายและไสยศาสตร์ ท่านได้มีการเปิดเผยภาพที่เห็นเกี่ยวกับการเมือง และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปี 2569 เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกตั้งที่หลายคนรอคอย เรื่องของผู้นำประเทศ และที่สำคัญคือเหตุการณ์ใหญ่ ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงต้นปี ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยนะคะ เราอยากจะแนะนำเกี่ยวกับหมอปลายพรายกระซิบ หมอปลายเป็นหมอดูและนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงในแวดวงการดูดวง ท่านมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นภาพอนาคต และสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องราวทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ซึ่งสิ่งที่ทำให้หมอปลายเป็นที่รู้จักและได้รับความสนใจ ก็คือการทำนายของท่านที่หลายครั้งมีความแม่นยำสูง และสามารถบอกล่วงหน้าถึงเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปไม่อาจคาดเดาได้ค่ะ ท่านมักจะใช้วิธีการต่างๆในการทำนาย รวมถึงการสื่อสารกับโลกวิญญาณ การอ่านดวงชะตา และการตีความจากสัญญาณต่างๆที่ได้รับ ซึ่งวันนี้เราจะมาฟังกันว่า เขาได้เห็นภาพอะไรกันบ้างเกี่ยวกับปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ มาเข้าสู่ประเด็นแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจและรอคอยกันมาก นั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง ตามที่หลายฝ่ายได้คาดการณ์พูดคุยและคาดหวังกันมานั้น หลายคนคิดว่าในช่วง 4 เดือนแรกของปี 2569 น่าจะมีการจัดเลือกตั้งขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเลือกผู้นำ แต่จากภาพที่หมอปลายได้เห็นนั้น ได้บอกชัดเจนว่า ไม่เห็นภาพว่าจะมีการเลือกตั้งในช่วง 4 เดือนแรกของปี 2569 ตามที่มีการกล่าว หรือการคาดการณ์ นี่เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนและตรงกันข้ามกับความคาดหมายของคนจำนวนมากเลยทีเดียว หลายคนอาจจะรู้สึกผิดหวัง บางคนอาจรู้สึกโล่งใจ ขึ้นอยู่กับมุมมองทางการเมืองของแต่ละคน การที่ไม่มีการเลือกตั้งในช่วงต้นปีนี้ หมายความว่าโครงสร้างทางการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จะคงอยู่ต่อไปอีกระยะหนึ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงนี้ค่ะ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันดูว่าทำไมถึงไม่มีการเลือกตั้งในช่วงต้นอาจจะมีหลายปัจจัยที่ส่งผลกระทบค่ะ ประการแรกอาจเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย การจัดข้อบังคับต่างๆ ที่อาจยังไม่พร้อม หรือมีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถจัดได้ในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ประการที่ 2 อาจเป็นเรื่องของสถานการณ์ภายในประเทศที่อาจควรสำหรับการจัดการเลือกตั้ง และอาจมีประเด็นสำคัญอื่นที่ต้องจัดการก่อนค่ะ ประการที่ 3 อาจเป็นเรื่องของปัจจัยทางการเมืองที่ซับซ้อน การเจรจาต่อรองระหว่างฝ่ายต่างๆ หรือสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ และอีกหนึ่งความเป็นไปได้ คืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้ต้องเลื่อนการเลือกตั้งไปก่อน ซึ่งนี่อาจจะสัมพันธ์กับเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่หมอปลายได้กล่าวถึง ซึ่งเราจะพูดถึงในส่วนต่อไปค่ะ แต่ไม่ต้องผิดหวังกันไปนะคะ เพราะหมอปลายบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดการเลือกตั้งขึ้นในช่วงปลายปี 2569 แทน นี่เป็นข่าวดีสำหรับคนที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แม้ว่าต้องรออีกสักระยะหนึ่งแต่ก็ยังมีความหวังที่จะได้เห็นการเลือกตั้งในปีนี้ค่ะ การที่เลือกตั้งเลื่อนไปอยู่ช่วงปลายปีนั้น อาจจะเป็นผลดีในบางแง่มุม เพราะจะมีเวลาในการเตรียมการมากขึ้น ทั้งฝ่ายที่จัดการเลือกตั้ง และฝ่ายพรรคการเมืองต่างๆ ที่จะลงสนาม นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ให้ผู้คนได้ติดตามสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิด และเรียนรู้เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับนโยบายของแต่ละฝ่าย เพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเมื่อถึงเวลาค่ะ สำหรับช่วงเวลาที่แน่นอนช่วงปลายปีนั้น หมอปลายไม่ได้ระบุเจาะจงลงไป แต่อาจจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม พฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงปลายปีจริงๆ และต่อมาค่ะ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับประเด็นการเลือกตั้งเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หมอปลายเห็นดวง และบอกว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันนั้น จะสามารถอยู่ในตำแหน่งได้ยาวนานกว่า 4 เดือนตามที่เคยมีการคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้ ได้มีการคาดเดากันว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำในช่วงต้นปีหรือภายใน 4 เดือนแรกของปี
2569 แต่จากภาพที่หมอปลายได้เห็นนั้น ได้บอกชัดเจนว่าไม่เห็นภาพว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในช่วง 4 เดือนแรกของปี ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องการเลือกตั้ง ที่จะไม่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีนั่นเอง เพราะถ้าไม่มีการเลือกตั้งก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ผู้นำก็ยังคงดำรงตำแหน่งต่อไป และที่น่าสนใจมากคือ การคาดการณ์ของหมอปลายบอกว่า นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอาจจะอยู่ได้จนถึงปลายปี 2569 เลยทีเดียว นี่หมายความว่า ท่านจะครองตำแหน่งนี้ไปตลอดทั้งปี จนกระทั่งช่วงที่อาจจะมีการเลือกตั้งในปลายปีถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ อาจจะยังคงดำรงตำแหน่งต่อไปก็ได้ขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งค่ะ สำหรับคนที่สนับสนุนรัฐบาลปัจจุบัน นี้อาจจะเป็นข่าวดี เพราะจะได้เห็นความต่อเนื่องในการทำงาน นโยบายต่างๆที่เริ่มไปแล้วจะได้ดำเนินการต่อไป แต่สำหรับคนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อาจจะต้องรออีกสักพัก และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด และน่าตื่นเต้น พร้อมกับน่ากังวลไปพร้อมๆกันค่ะ นั่นคือคำเตือนจากท่านยม หมอปลายได้รับการเตือนจากท่านยม ซึ่งในความเชื่อทางไสยศาสตร์และศาสนาพุทธ ท่านยมคือพระยายมบาล เป็นผู้ที่รู้เรื่องความตาย โชคชะตาและกรรม เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในโลกแห่งความตาย การที่ท่านยมส่งสัญญาณหรือคำเตือนมานั้น ถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมักจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญที่จะส่งผลกระทบอย่างมาก ท่านยมได้เตือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่า ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2569 คำว่าเหตุการณ์ฟ้าผ่านั้น
เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งและน่ากังวล มันมักจะหมายถึงเหตุการณ์ที่ 1. เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่มีใครคาดถึงหรือคาดเดาได้ล่วงหน้า 2. มีความรุนแรงและผลกระทบสูง ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ 3. ส่งผลกระทบในวงกว้าง อาจจะต่อประเทศ สังคม หรือประชาชนจำนวนมาก 4. เปลี่ยนแปลงทิศทางหรือสถานการณ์อย่างมีนัยยะสำคัญ เหตุการณ์ฟ้าผ่าอาจจะเป็นได้หลายรูปแบบนะคะ เช่น เหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญ เช่นการเปลี่ยนแปลงผู้นำอย่างกระทันหัน การยุบสภา หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เหตุการณ์ทางธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ อุทกภัย หรือภัยพิบัติต่างๆ เหตุการณ์ทางเศรษฐกิจ เช่นวิกฤตการทางการเงิน ตลาดหุ้นพังทลาย หรือปัญหาเศรษฐกิจรุนแรง เหตุการณ์ทางสังคม เช่น ความไม่สงบ การชุมนุมใหญ่ ความขัดแย้งในสังคม หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของประเทศ ช่วงเวลาที่ท่านยมเตือนคือเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม ซึ่งก็คือประมาณ 2-3 เดือนจากนี้ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ไกลเกินไป และเราทุกคนควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สิ่งที่น่าสนใจคือเหตุการณ์ฟ้าผ่านี้ อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมไม่มีการเลือกตั้งในช่วงต้นปี เพราะอาจมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่ทำให้ต้องเลื่อน หรือเปลี่ยนแปลงแผนการต่างๆ เอาละค่ะ และมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวการทำนายของหมอปลายในปี 2569 สิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ ประการแรก ไม่มีการเลือกตั้งในช่วง 4 เดือนแรกของปี 2569 ตามที่เราคาดการณ์กัน แต่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงปลายปีแทน ประการที่ 2 คือนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันจะดำรงลงตำแหน่งได้ยาวนานกว่า 4 เดือน ที่เคยคาดการณ์อาจจะอยู่ได้จนถึงปลายปี ประการที่ 3 จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ก็คือเหตุการณ์ฟ้าผ่าในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ซึ่งเป็นคำเตือนจากท่านยม และอาจจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับเรื่องการทำนายนั้น ผมอยากจะบอกว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์หนึ่งเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะแม่นยำหรือไม่ก็ตาม เราควรที่จะรับฟังด้วยใจเป็นกลาง ไม่เชื่อมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ปฏิเสธทันทีค่ะ สิ่งสำคัญคือ เราควรติดตามสถานการณ์จริงอย่างใกล้ชิด ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่จะถึงนี้ เราควรจะระมัดระวังและ ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด หากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริง เราก็จะได้ไม่ตกใจและรู้จักรับมือค่ะ พระคาถาหลวงปู่ศิลา เกี่ยวอะไรกันกับหลวงปู่มั่น ในโลกแห่งพระพุทธศาสนาที่เต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพระคาถาบทหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอด แห่งการคุ้มครองป้องกันอันตราย นั่นคือพระคาถานโมวิมุตตนัง นะโมวิมุตติยา ซึ่งมาจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายป่าที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวพุทธทั่วทั้งแผ่นดินไทย นะโมวิมุตตนัง นะโมวิมุตติยา เมื่อแปลเป็นไทยหมายถึง ความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่ท่านผู้พ้นแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่วิมุตติธรรม พระคาถาบทนี้เป็นที่เคารพสูงสุดในหมู่พระสายป่า ศิษย์หลวงปู่มั่นให้ความนับถืออย่างมาก เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถานี้ได้รับการเล่าขานมาช้านานในหมู่ชาวบ้านทั่วไป จนมีชื่อเรียกว่าพระคาถาพญายุงทอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและสร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ฟังอย่างมาก ณ ดินแดนแห่งหนึ่งในอดีตกาล มีพญายุงทองตัวหนึ่งที่มีชีวิตรอดจากการถูกล่าอยู่เสมอ แม้กระทั่งพระราชาหรือนายพรานที่มีความชำนาญเพียงใด ก็ไม่สามารถจับพญายุงทองได้สำเร็จ เหตุผลก็เพราะว่าพญายุงทองท่องพระคาถานโมวิมุตตนังนโมวิมุตติยามาโดยตลอด ความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถานี้ทำให้แม้จะถูกดักด้วยแล้ว หรือกับดักใดๆ กลไกก็ไม่ลั่น ไม่ว่าจะเป็นกับดักประเภทไหน พญายงทองก็สามารถหลุดพ้นจากอันตรายได้ทุกครั้ง แต่แล้วในที่สุดมีนายพรานคนหนึ่งที่มีปัญญา หลักแหลมและเจ้าเล่ห์คิดอุบายขึ้นมาได้ เขานำนกยุงทองตัวเมียที่ได้รับการฝึกจนเชื่อง และเชื่อฟังคำสั่งมาใช้เป็นเหยื่อ แผนคือให้นกยุงตัวเมียเข้าไปล่อและส่งเสียงร้องก่อน ที่พญายุงทองจะเริ่มท่องพระคาถา เมื่อพญายุงทองได้ยินเสียงร้องไพเราะของนกยุงตัวเมีย ธรรมชาติของสัตว์ป่าก็เข้ามาครอบงำ กิเลสตัณหาเกิดขึ้น พญายุงทองเกิดความกำหนัดและลืมร่ายพระคาถาที่เป็นดั่งเกราะป้องกันตัว พญายุงทองรีบเข้าไปอย่างไม่ระวังตัว และในที่สุดก็ถูกบ่วงแล้วรัด ถูกจับได้ ในที่สุดเรื่องราวของพญายงทองนี้สอนให้เราเห็นถึงพลังของพระคาถา แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนใจเราว่า กิเลสตัณหาเพียงชั่ววูบอาจทำให้เราลืมสิ่งคุ้มครองสำคัญได้ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถา นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยา ไม่ได้เป็นเพียงตำนานในอดีตเท่านั้น แต่ยังมีเหตุการณ์จริงในยุคใหม่ที่สร้างความประทับใจและเสริมศรัทธาให้กับผู้คนเช่นกัน เมื่อประมาณปี พ.ศ. 2484 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ขบวนการเสรีไทยกำลังเป็นที่โด่งดัง และมีกิจกรรมต่อต้านการรุกรานของทหารญี่ปุ่นอย่างแข็งขัน บ้านหนองพือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ขบวนการเสรีไทย เข้าไปตั้งค่ายฝึกอบรมครูและชาวบ้าน เพื่อเตรียมกำลังสู้รบขับไล่ทหารญี่ปุ่น คุณครูหนูไทยเป็นอีกผู้หนึ่งที่ถูกเกณฑ์เข้าฝึกอบรมในค่ายแห่งนี้ ในช่วงเวลาว่างจากการฝึกซ้อม มีเพื่อนคนหนึ่งได้พูดขึ้นว่า ท่านพระอาจารย์ใหญ่วัดป่าบ้านหนองผือ คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระดีองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก พวกเราน่าจะลองไปขอของดีจากท่านดูบ้าง ท่านคงจะให้พวกเราเพื่อช่วยป้องกันอันตรายในยุคสงครามนี้ด้วย ด้วยความเชื่อมั่นและความหวัง วันรุ่งขึ้นคุณครูหนูไทยจึงหาแผ่นทองมาได้แผ่นหนึ่ง ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วให้โยมผู้เฒ่าท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นญาติพี่น้องนำไปถวายหลวงปู่มั่น เพื่อขอให้ท่านทำรอยยันต์ โยมผู้เฒ่าท่านนั้นไม่กล้าเข้าไปหาหลวงปู่มั่นโดยตรง เพราะเกรงว่าอาจจะไม่เหมาะสม จึงให้พระอุปถากเข้าไปถามท่านก่อน เมื่อพระอุปถากเข้าไปกราบทูลหลวงปู่มั่นถึงเรื่องนี้ หลวงปู่มั่นได้พูดตอบด้วยน้ำเสียงที่เมตตากรุณาว่า เขาอยากได้ก็เหตุให้เขาสั่นตัว หมายความว่า เขาต้องการก็ทำให้เขาจะเป็นอะไรไป คำพูดของหลวงปู่มั่นแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความเข้าใจในสถานการณ์ของผู้คนในยุคสงคราม ที่ต้องการสิ่งที่จะช่วยคุ้มครองป้องกันอันตราย เมื่อพระอุปถากเข้าใจเจตนาของหลวงปู่มั่นแล้ว จึงบอกให้โยมเอาแผ่นทองมาถวายท่านค่ะ หลังจากรอคอยอยู่ประมาณ 3 วัน พระอุปถากก็นำตะกรุดยันที่หลวงปู่มั่นสร้างขึ้นมาให้โยมผู้เฒ่า และโยมผู้เฒ่าก็นำมาส่งมอบให้กับคุณครูหนูไทยอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณครูหนูไทยได้รับตะกรุดยันจากหลวงปู่มั่นแล้ว เขารู้สึกดีใจและซาบซึ้งเป็นอย่างมาก เขาเก็บรักษาตะกรุดยันด้วยความทนุถนอม และนำติดตัวไปทุกสถานที่ด้วยความเชื่อมั่นว่า สิ่งนี้จะช่วยคุ้มครองป้องกันเขาจากอันตรายต่างๆ วันหนึ่ง เมื่อคุณครูหนูไทยได้เดินเที่ยวเล่นไปทางด้านหลังสนามฝึก เขาได้เผอิญเหลือบเกือบไปเห็นเพื่อน 3-4 คนกำลังทำการทดลองยิงวัตถุมงคลที่เรียกว่าเขี้ยวหมูตัน
ด้วยอาวุธปืนเขี้ยวหมูตันนั้น ถือเป็นของขลังศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเชื่อว่าต้องกันอันตรายได้ แต่ปรากฏว่าเมื่อมีการยิงไปที่เขี้ยวหมูตัน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตกใจ เขี้ยวหมูตันที่ถือเป็นของขลังศักดิ์สิทธิ์นั้น แตกกระจายไปคนละทิศละทาง เจ้าของเขี้ยวหมูตันถึงกับหน้าถอดสี ความผิดหวังและความเสียใจปรากฏชัดเจนบนใบหน้า ส่วนเพื่อนที่เป็นคนยิงก็คงรู้สึกผิดและอายใจ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาหันมาถามคุณครูหนูไทย ที่เดินเข้ามาสมทบทีหลัง ว่าเธอมีของดีอะไรมาให้ลองยิงดูบ้างไหม
ด้วยความซื่อสัตย์และความเป็นเพื่อน คุณครูหนูไทยจึงตอบไปว่า มีอยู่เพียงแค่นั้นเอง เพื่อนคนนั้นก็เอามือลุ่นเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของคุณครูหนู หยิบตะกรุดยันที่หลวงปู่มั่นทำให้ติดมือขึ้นมา คุณครูหนูไทยพยายามวอนขอ แต่เขาไม่ยอมคืนให้ ในที่สุด เขาก็นำตะกรุดยันไปวางไว้ในระยะห่างประมาณ 3-4 วา แล้วยกปืนขึ้นเล็งไปที่ตะกรุดยันนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นตกตะลึง เมื่อเขากดไกปืนครั้งแรก ได้ยินเสียงแปลกๆดังแชะ แต่ปืนไม่ระเบิด ลองยิงครั้งที่สอง ผลก็เหมือนเดิม ปืนยังคงไม่ระเบิด ครั้งที่สามเมื่อเขาลองหันปลายกระบอกปืนขึ้นบนฟ้า แล้วกดไกลอีกครั้ง ปรากฏว่าเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วบริเวณ พิสูจน์ให้เห็นว่าปืนไม่ได้เสีย แต่มีอำนาจลี้ลับบางอย่างป้องกันไม่ให้ปืนระเบิด เมื่อเล็งไปที่ตะกรุดยัน คุณครูหนูไทยที่เห็นเหตุการณ์เช่นนี้ รู้สึกตื่นเต้นและซาบซึ้งในพลังแห่งตะกรุดยัน เขาใช้จังหวะที่ทุกคนตกตะลึง วิ่งเข้าไปหยิบตะกรุดยันกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของตะกรุดยันของหลวงปู่มั่น แพร่ขยายออกไป ผู้คนจำนวนมากที่ได้ทราบข่าวนี้ ก็พากันไปขอของดีจากหลวงปู่มั่นที่วัดบ้านหนองผือ ส่วนใหญ่จะได้รับเป็นแผ่นผ้าที่ลงอักขระยันต์สำหรับตะกรุดแผ่นทองนั้นไม่ค่อยมีให้ เพราะในสมัยนั้นแผ่นทองเป็นสิ่งที่หายากมาก แต่ไม่นานหลังจากนั้น เมื่อหลวงปู่มั่นเห็นว่าผู้คนมาขอของดีมากเกินไป อาจจะเป็นการวุ่นวาย และไม่เป็นการดี ท่านจึงตัดสินใจบอกให้เลิกทำตะกรุดยันและผ้ายันเหล่านั้น สิ่งที่หลวงปู่มั่นกล่าวในตอนนั้น มีความหมายลึกซึ้งมาก ท่านบอกว่าสงครามเขาจะสงบแล้วบ่ต้องเอาก็ได้ และที่สำคัญกว่านั้น ท่านได้อธิบายถึงคุณค่าที่แท้จริงของการป้องกันอันตราย หลวงปู่มั่นได้ให้คำสอนที่ล้ำค่าไว้ว่า พวกตะกรุดยันหรือผ้ายันเหล่านั้น เป็นของภายนอก สู้เอาคาถาบทนี้ไปบริกรรมแนบกับใจไม่ได้ คำสอนนี้แสดงให้เห็นถึงปรัชญาอันลึกซึ้งของพระพุทธศาสนา ที่เน้นว่าการพึ่งพาวัตถุภายนอกนั้น ไม่เที่ยงแท้เท่ากับการพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง การบริกรรมพระคาถาด้วยใจที่เข้มแข็ง และเต็มไปด้วยศรัทธานั้น จะให้ผลดีกว่า ท่านแนะนำให้บริกรรมทุกเช้าค่ำจนขึ้นใจ แล้วจะปลอดภัย อันตรายต่างๆ จะไม่มากล้ำกลายตัวเราได้เลย พระคาถาที่ท่านแนะนำให้บริกรรมนั่นคือ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ตั้งแต่ที่หลวงปู่มั่นให้คำสอนและบอกว่าสงครามจะสงบแล้ว ชาวบ้านหนองผือก็มีเกล้าไปขอของดีจากท่านอีก และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือคำกล่าวของหลวงปู่ มันกลายเป็นจริงขานไม่ถึง 7 วันหลังจากนั้น ข่าวที่ทำให้โลกต้องตกตะลึงก็เกิดขึ้น เครื่องบินทหารอเมริกันได้ไปทิ้งระเบิดปรมาณูใส่เมืองฮิโรชิมา และเมืองนางาซากิ ในประเทศญี่ปุ่น ความเสียหายที่เกิดขึ้นร้ายแรงอย่างย่อยยับมาก ผลจากการทิ้งระเบิดปรมาณูทำให้ประเทศญี่ปุ่นตัดสินใจประกาศยอมแพ้สงคราม ในที่สุด และสงครามโลกครั้งที่สองก็สิ้นสุดลง เป็นไปตามคำทำนายของหลวงปู่มั่นว่า สงครามจะสงบแล้ว หลวงตาธงคำจารุวันโน อดีตพระอุปถากหลวงปู่มั่น ได้บันทึกเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับพระคาถาบทนี้ไว้ในหนังสือบุรพาจารย์ว่า คราวหนึ่งเมื่อหลวงปู่มั่นพักอยู่ที่ดอยหมู่สูบ ในขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นค่ะ พระสยามเทวาธิราชพร้อมคณะเทพบริวาร ได้เสด็จมากราบนมัสการหลวงปู่มั่น เมื่อเทพทั้งหลายรายงานตัวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่มั่นได้ถามถึงวัตถุประสงค์ของการมาเยือนครั้งนี้ พระสยามเทวาธิราชได้กราบเรียนว่า เวลานี้ฝ่ายสัมพันธมิตรไปมาถึงระเบิดกรุงเทพอย่างหน่วงเหนี่ยว พวกข้าพเจ้าป้องกันเต็มที่แล้ว หลวงปู่มั่นสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่า มีคนบาดเจ็บล้มตายไหม พระสยามเทวาธิราชตอบว่ามี หลวงปู่มั่นจึงถามต่อว่าทำไมไม่ช่วย คำตอบของพระสยามเทวาธิราช แสดงให้เห็นถึงกฎแห่งกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ท่านตอบว่าช่วยไม่ได้ เพราะเขามีกรรมเวรกับข้าศึก จะช่วยได้เฉพาะผู้ไม่มีกรรม สถานที่สำคัญและพระพุทธศาสนาเท่านั้น เมื่อหลวงปู่มั่นถามต่อว่า พวกท่านมานี่ประสงค์อะไร พระสยามเทวาธิราชได้กราบเรียนด้วยความนอบน้อมว่า ขอให้ท่านบอกคาถาปัดเป่าลูกระเบิด ไม่ให้ตกถูกที่สำคัญ เมื่อได้ยินคำร้องข้อนี้ หลวงปู่มั่นได้กำหนดสมาธิพิจารณาสักครู่หนึ่ง แล้วได้พระคาถาออกมาว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เท่านั้นค่ะ พวกเทพทั้งหลายได้ยินพระคาถาแล้ว ต่างสาธุด้วยความเลื่อมใส แล้วลาจากไปไม่เห็นกลับมาอีกเลย จากเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าสู่กันฝั่งนี้ เราจะเห็นได้ว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ไม่ใช่เพียงแค่บทสวดธรรมดา แต่เป็นสุดยอดพระคาถาที่ได้รับการรับรองจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ หลวงปู่มั่นได้ให้คำรับรองว่า หากบริกรรมทุกเช้าเย็นจะปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่น่าสนใจจากคำสอนของหลวงปู่มั่น คือท่านเน้นย้ำถึงการบริกรรมให้ขึ้นใจ ซึ่งหมายถึงการที่เราต้องบริกรรมด้วยใจที่เข้มแข็ง มั่นคง และเต็มไปด้วยศรัทธา ไม่ใช่เพียงการท่องแบบเป็นกิจวัตรเท่านั้น การบริกรรมพระคาถา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ บริกรรมทุกเช้าหลังจากตื่นนอน ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว บริกรรมทุกเย็นก่อนเข้านอน ในช่วงที่จิตใจสงบ เช่นหลังจากทำสมาธิหรือนั่งสมาธิค่ะ ท่าทางในการบริกรรมมีด้วยกัน3อย่างคือ นั่งหลังตรง ยืนด้วยท่าทางสุภาพ พนมมือไหว้ด้วยความเคารพ ปิดตาหรือมองลงข้างล่างเพื่อให้จิตใจสงบ ท่องพระคาถาด้วยใจที่เข้มแข็ง และเต็มไปด้วยศรัทธาค่ะ ไม่ใช่การท่องแบบเป็นกิจวัตรหรือไม่มีสมาธิ ให้ความหมายของพระคาถาผ่านไปในใจ ขณะบริกรรม จำนวนครั้งในการบริกรรมไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ควรบริกรรมให้ขึ้นใจ อาจเริ่มจาก 108 ครั้งหรือตามจำนวนที่รู้สึกเหมาะสม สำคัญคือความต่อเนื่องมากกว่าจำนวนครั้ง จากเรื่องราวคำสอนของหลวงปู่มั่น ผู้ที่บริกรรมพระคาถานี้อย่างถูกต้อง และสม่ำเสมอจะได้รับประโยชน์ดังนี้ค่ะ 1 คือป้องกันอันตรายทางกาย ป้องกันอันตรายทางใจ ป้องกันทางจิตวิญญาณ แม้ว่าพระคาถานี้จะมีพลังแห่งการคุ้มครอง แต่ผู้บริกรรมควรระลึกถึงข้อสำคัญเหล่านี้ค่ะ ไม่ควรพึ่งพาเพียงอย่างเดียว ต้องใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอันตรายโดยคิดว่าจะปลอดภัยแน่นอน ควรประพฤติตนให้เป็นผู้มีศีลธรรม ระวังการเกิดกิเลสเหมือนกับเรื่องของพญายงทอง ที่เกิดกิเลสและลืมบริกรรม อาจเกิดอันตรายได้ ควรรักษาใจให้สะอาดและปลดจากกิเลสต่างๆ ไม่ควรใช้อำนาจของพระคาถาไปในทางที่ผิด การรักษาศรัทธาต้องมีศรัทธาอย่างแท้จริง ไม่ใช่การลองดูหรือทดสอบ ควรศึกษาเรื่องราวและคำสอนของหลวงปู่มั่นเพิ่มเติมค่ะ รักษาความเคารพต่อพระพุทธศาสนาและพระสงฆ์ พระคาถานะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ไม่เพียงแต่เป็นการบริกรรมที่ช่วยคุ้มครองป้องกันอันตราย แต่ยังเป็นมรดกทางจิตใจ จิตวิญญาณที่ล้ำค่า ที่หลวงปู่มั่นประทานให้ศิษย์และลูกศิษย์ทั้งหลาย เรื่องราวของพญายุงทอง การทดสอบตะกรุดในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง และเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการขอพระคาถาจากเทพธิดา ล้วนเป็นเรื่องราวที่สร้างความเชื่อมั่น และแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งพระคาถานี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดจากคำสอนของหลวงปู่มั่น คือท่านเน้นย้ำให้พวกเราพึ่งพาพลังภายในจิตใจมากกว่าการพึ่งพาวัตถุภายนอก การบริกรรมพระคาถาด้วยใจที่เข้มแข็ง และเต็มไปด้วยศรัทธา ขออำนาจพระคาถา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตประทานให้ จงคุ้มครองป้องกันผู้ที่บริกรรมด้วยใจที่บริสุทธิ์ทั้งหลาย จงปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง จงมีความสุขความเจริญในชีวิต และจงก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ และนี่ก็คือคาถาที่มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่มั่น จากหลวงปู่ศิลาค่ะ จากพระคาถาในอดีต การขอหลวงปู่มั่น กลับมาสู่ปัจจุบัน เป็นคาถาที่โด่งดังจากหลวงปู่ศิลา ที่ทุกคนคงต้องจำขึ้นใจให้ได้ค่ะ พระคาถานี้ไม่ใช่เพียงแค่บทสวดธรรมดา แต่คือความตั้งมั่นในใจของผู้ปฏิบัติจริง เป็นสิ่งที่หลวงปู่มั่นย้ำชัดๆ ว่าวัตถุมงคลตะกรุดก็ยังสู้ใจที่ภาวนาไว้ดีแล้วไม่ได้ค่ะ
ให้ทุกท่านที่ฟังเรื่องนี้ น้อมนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ บริกรรมคาถาไว้เช้าค่ำเพื่อเป็นเกราะคุ้มภัยในโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย เรื่องราวทุกอย่างบนโลกนี้ ล้วนมีเหตุและมีผล จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยใจที่สงบ และศรัทธาในความดี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญธรรม Channel อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ เพื่อส่งต่อแสงแห่งความจริงให้ถึงทุกหัวใจค่ะ สวัสดีค่ะ